หกหก
ผู้กองธรรมนัสในฐานะรมวเกษตรเคย
ประกาศไว้ว่า
เคยประกาศคำโตๆอะไรไว้อย่างไร
เดี๋ยวจะมาย้อนดู
วันนี้เปิดปีใหม่แล้วนะครับ
ทวง
เราจะทวงสัญญา <laughs> พูดถึงผู้กองธรรมนัส
รัฐมนตรีกระทรวงเกษตร
ผู้กองนะมีที่ปรึกษาหลายคณะมีที่ปรึกษาหลายชุด
ค่ะ อืม
มีที่ปรึกษาหลายแบบ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงที่ปรึกษาที่เป็นทางการที่ปรึกษาตามกฎหมาย เป็นข้าราชการการเมือง มีมีรายได้มีเงินเดือนมีค่าตอบแทนตามระบบก็มีอยู่ไม่กี่คนหรอก
ค่ะที่เปิดเผยใช่ไหมอืม เปิดเผยหมด
ก็เปิดเผยหมดก็เปิดเผยหมดแต่ว่ามันมีมันมีอยู่ไม่กี่คนไง
อืม อืม
เช่นเลขาธิการก็มีคนเดียว
อ๋อ ใช่ โดยไฟบังคับ
ที่ปรึกษารัฐมนตรีก็บอกแล้วไงบอกว่า รัฐมนตรีแต่ละคนรวมถึงผู้กองธรรมนัสก็จะมี ที่ปรึกษาหลายคณะ
ใช่
ที่ปรึกษาหลายคณะ
ไม่ได้จำกัดด้วยว่าต้องกี่คนเนาะแล้วแต่จะตั้งได้
ใช่ใช่ใช่
อืม จะแบ่งไปดูแลด้านไหนก็แล้วแต่จะตั้งเป็นองคาพยพของตัวเองอะ
แต่ที่น่าสนใจเขาว่ากันว่าที่ปรึกษาของผู้กองธรรมนัสเนี่ย มีคณะ แต่ละคณะก็แตกต่างกันไป
ไม่ธรรมดาใช่ไหม
มีรูปแบบที่แตกต่างกันไป
อืม
แล้วก็มักจะมีอะไรแปลกๆเช่น อยู่ๆสายตรงของ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็มาปรากฏชื่อเป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษาของผู้กองธรรมนัส
อืม
หรืออย่างเช่น อดีตอธิบดีกรมปศุสัตว์คนหนึ่ง
ค่ะ
เกษียณแล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้กองธรรมนัสแต่เป็นได้อยู่ไม่กี่เดือน
เห็นว่าสะกิดให้ออกไปแล้วเหรอ
ลาออก ไม่แน่ใจว่าออกเองหรือถูกสะกิดให้ออก
สะกิดให้ออก
ไม่แน่ใจ
เออ ไม่แน่ใจสะกิดให้ออกหรือเปล่าคุ้นๆยังไงไม่รู้
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
อืม
มันก็ดูแปลกๆนะ
ใช่ มีอีกไหมมีอีกไหมมีแปลกกว่านี้อีกไหม
มันก็ดูแปลกๆไหม มี มีผมเข้าใจว่า กำลังจะมีที่ปรึกษาใหญ่อีกคนหนึ่ง ที่ในที่สุดนะ ด้วยวิถีทางการเมืองนะด้วยไฟบังคับทางการเมืองนะเผลอๆผู้กองธรรมนัสคงสะกิดพี่
ไปเถอะ
ออกเหอะ
เดี๋ยวเหนื่อย
ไปเดี๋ยวมันพันมาถึงผม เดี๋ยวผมเสียไปด้วย
อ่ะ มาเรื่องนี้ อ่ะนั่นก็ที่ปรึกษานั่นก็เรื่องที่ปรึกษา
อ่ะโอเค โอเค เราก็ intro กันมาซะยาวไอ้เรื่องที่ปรึกษา
อืม แต่ก็มีประเด็นนะ
ของผู้กองธรรมนัส เรื่องที่ปรึกษาของผู้กองธรรมนัส แต่ละคณะแต่ละแบบแต่ละชุดแต่ละคนนั้นจี๊ดจ๊าดซ่านถึงทรวงจริงๆขอยกยอดไปขยายประเด็นกันในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
มันมีสตอรี่
แต่เช้าวันนี้ขอทวงสัญญาผู้กองหน่อย ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก่อนปิดปีใหม่
สิบเก้าธันวา
ค่ะ
ผู้กองธรรมนัสเคยประกาศไว้อย่างไรเรื่องคดีหมูเถื่อน
ค่ะ
ย้อนฟังกันอีกสักครั้ง
ฟังเลยนะ
เชิญ
ฟังเลยค่ะ ไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
นะครับ
รัฐมนตรีค่ะที่เราส่งเรื่องไปที่ปปชมันมีขยายผลความคืบหน้า
ขยายผลฮะขยายผลตามที่เป็นข่าวทั้งหมด ครับเดี๋ยวก่อนสิ้นปีนี้คงจะเห็น เห็นหน้าเห็นตาเห็นชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วมีใครเกี่ยวข้องบ้างทั้งหมดนะครับ
ตกลงเป็นเป็นนักการเมืองระดับท้องถิ่นหรือว่าระดับ
ก็ตามที่เคยเป็นข่าว ครับ
ก็สามารถเอาผิดได้แจ้งความ
เอาผิดได้ครับครับแล้วบริษัทใหญ่ๆก็โดนหมด ครับ
ไม่สนตอใช่ไหมคะไม่สนจะไปเจอตอใหญ่
ฮะ อันนี้เดี๋ยวใส่เขารับผิดชอบเป็นคดีพิเศษก็ได้หารือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการยุติธรรมแล้ว โปรเซสที่ทำไปก็ก่อนปีใหม่ก่อนที่สามสิบเอ็ดธันวาก็จะเห็นทั้งหมดแล้วน่าจะปิดคดีได้แล้ว นะครับ
ชัดไหมครับ
ก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาที่จะปิด
ก่อนสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สี่แล้วค่ะ สี่วันเอง วัยรุ่นใจร้อนจะทวงแล้วเหรอ
อ่ะ ก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จะปิด
ผู้กองธรรมนัสบอกว่า จะสามารถปิดคดีหมูเถื่อนได้
เปิดทั้งชื่อคน เปิดทั้งชื่อบริษัทใหญ่ๆ
จะได้เห็นหน้าเห็นตาชื่อจริงนามสกุลจริงมีใครเกี่ยวข้องบ้าง นักข่าวก็ยิงคำถามต่อ ผู้กองก็บอกว่าตามที่เป็นข่าว
หมายถึงถามถึงนักการเมืองด้วยไหม อืม
ยืนยันว่าเอาผิดได้หมายถึงเอาผิดตัวใหญ่ขบวนการหมูเถื่อน เอาผิดนักการเมืองได้ เอาเอาเอา วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บคลิปวันที่สิบเก้าไว้นะ อืม แต่วันนี้วันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อันนี้เก็บไปหมดแล้วโอเคเอาอย่างนี้ด้วยความเห็นใจและด้วยความเข้าใจผู้กองธรรมนัสงานก็คงเยอะ
อืม ใช่ค่ะ ดูทั้งกระทรวงไง
เมื่อเมื่องานเยอะ
ภารกิจก็แยะ
ภารกิจแยะ
อืม
และต้องมานั่งแบกรับเรื่องคดีหมูเถื่อนด้วยต้องตอบคำถามความคืบหน้าคดีหมูเถื่อนทุกวันเมื่อไหร่จะจับตัวใหญ่ได้เมื่อไหร่จะกระชากหน้ากากนักการเมืองที่อยู่อยู่เบื้องหลัง ขบวนการหมูเถื่อนได้ อยากนั้นเลย เจาะลึกทั่วไทย inside thailand จะทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี
ค่ะ
จะทำหน้าที่
ตั้งแฟ้มอีกแล้วเหรอ
ตั้งแฟ้มข้อมูลเพื่อช่วย ให้สิ่งที่ผู้กองธรรมนัสประกาศไว้บรรลุเป้าได้โดยเร็วไม่เป็นไร
ค่ะ
สัญญาไว้ว่า สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก จะบรรลุเป้า จะปิดคดีจะเปิดตัวใหญ่จะกระชากหน้ากากนักการเมือง อะไรประมาณนั้น ก็ในเมื่อ ข้ามมาถึงพศใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานคงเยอะจึงยัง ทำอย่างที่ประกาศไว้ไม่ได้ อยากนั้นเลยเจาะลึกทั่วไทย
ช่วยตั้งแฟ้ม
Inside Thailand จะช่วยตั้งแฟ้มข้อมูล
จะได้ทำงานได้เร็วขึ้น
จะด้วยจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นจะปิดคดีได้เร็วขึ้นไง
มันจะเห็นโครงชัดหมด อืม
เอาเพจที่หนึ่งขึ้นจอเลย
ค่ะ
ต่อไปนี้คือข้อมูลธุรกิจ หมูเถื่อนเครือข่ายเป็นอย่างไร
นี่เลยยังจำได้ไหม
ว่ากันที่จริงมันเป็นข้อมูลวงในที่เราหยิบฉวยมานำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่
แต่เกรงว่าทีมงานของผู้กองไม่ได้คลิปปิ้งเอาไว้
อ่ะเลยนำเสนอซ้ำ
และก็เกรงว่าผู้กองจะจำไม่ได้ดังนั้นเราจะทำหน้าที่ตั้งแฟ้ม แฟ้มข้อมูลคดีหมูเถื่อน ผู้กองครับเครือข่ายธุรกิจหมูเถื่อน
บนจอค่ะ
โครงสร้างเป็นดังนี้
อืม
บนสุดเลยก็คืออดีตรัฐมนตรีปปา
ปอปาไหนไปหาเอง
ผู้กองก็รู้ ผู้กองก็รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมเราก็รู้นะ
ผู้กองก็รู้
<laughs> ผู้ชมเราก็รู้
ใต้อดีตรัฐมนตรีปปา
ค่ะ
ก็จะประกอบด้วยกลุ่มทุนสองกลุ่ม
ใช่ค่ะ
กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มทุนนำเข้าหมูเถื่อน อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มทุนทำหน้าที่กระจายและขายหมูเถื่อน
กระจาย นำเข้าแล้วต้องกระจาย
ในประเทศ
ค่ะ
กลุ่มทุนกลุ่มหนึ่งนำเข้ากลุ่มทุนอีกกลุ่มหนึ่งทำหน้าที่กระจาย
ค่ะ
โอเคนะ เอ่อล่างสุดเลย เครือข่ายล่างสุดเลยเป็นกลุ่มบริษัท
สำคัญ
ชิปปิ้ง
ชิป
บริษัทชิปปิ้งจริงๆก็ไม่มีอะไรเป็นมือปฏิบัติการ
อ่านำเข้าหมูเถื่อนไง
ก็รับ
ผ่านกระบวนการ
ก็รับเคสจากกลุ่มทุนนำเข้าหมูเถื่อน
ค่ะ
ไปดำเนินการในเชิงของพิธีกรรมพิธีการ
ขั้นตอนกระบวนการ
เอาหมูเข้ามาเอาหมูข้ามแดนเข้ามาแบบแอบแอบแบบรอบๆสำแดงเท็จ อะไรประมาณนั้น
เพื่อที่จะเอามากระจายในตลาดให้ได้อืม
โอเคประมาณนั้น นี่ผมชี้เป้าให้แล้วนะอดีตรัฐมนตรีปปา ข้างล่างก็คือกลุ่มทุนนำเข้าหมูเถื่อนกลุ่มทุนกระจายหมูเถื่อนซึ่งกลุ่มทุนเหล่านี้หลายคนก็รู้จักผู้กองผู้กองก็รู้จัก เพียงแค่ผู้กองอาจไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นทำอะไรข้างหลัง
อืม
รีบชี้เป้าให้แล้วนะ
ไม่พอมาดูกันต่อค่ะ
ปอปลาเป็นใครก็รู้แล้วนะอืมโอเค
อืม
ทีนี้ใกล้ตัวผู้กองหนักเข้าไปอีก ไปดูเพจที่สอง จำได้ใช่ไหมครับเจาะลึกทั่วไทย inside thailand เคยหยิบฉวยเอาคลิปหลุด คลิปแอบอัด และคลิปจงใจหลุด หนึ่งคลิปมาเปิดให้ชมให้ฟังกัน เป็น คลิปเสียงสนทนาของผู้ชายสองคน คนหนึ่งก็คือทอไทยกร พลสุวรรณนักเคลื่อนไหวทางการเมือง อีกคนหนึ่งชื่อทอธนดล
ทอทง
ทอธนดล เป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษาของผู้กองเองผู้กองต้องรู้จัก
ใช่ค่ะ
สาระที่คุยกันในคลิปแอบอัดแล้วก็จงใจปล่อยหลุด พูดกันถึงดีลลับๆสิบกิโล
สิบล้าน
ใน ยุทธจักรการเมืองเป็นที่รู้กันว่าสิบกิโลก็คือสิบล้านบาท
สิบล้านเอาพูดง่ายๆสิบล้าน
สิบกิโลหรือสิบล้านเป็นค่าใช้จ่ายในการเคลียร์ให้มีการปล่อย เอ่อหมูเถื่อนของบริษัทสิขันทิน ที่ถูกกัก
ค่ะติดอยู่เนี่ยติดกรมศุลน่ะ
พูดกันง่ายๆไทยกร ก็ออกหน้าช่วยบริษัทสีขันทร สีขันทิน
สิขันทิน
ในการเคลียร์
ปล่อยล็อตนี้
หมูที่ถูกกัก จะทำอย่างไรก็ไปคุยกับที่ปรึกษาของผู้กองธรรมนัส ด้วยความเคารพผู้กองผู้กองก็เรียกทอธนดลไปคุยสิ
อืม
ผู้กองก็เอาคลิปแอบอัดตัวนั้นเป็นตัวแกะรอยแล้วก็ย้อนรอยแล้วก็รวบมันทั้งกระบวนการสิ
ไปถาม ก็จะเห็นตัวละครทั้งหมดเลยนะ
อย่างน้อยๆในฐานะที่ผู้กองรับผิดชอบกลุ่ม ทุกกลุ่มโอเคแบ่งงานให้คุณชยาดูแลกรมปศุสัตว์แต่ในที่สุดรัฐมนตรีว่าการก็ดูทั้ง
ทั้งหมดทั้งกระทรวง
ทั้งกระทรวงและทุกกรม รับผิดชอบทุกปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ผู้กองก็เรียกธนดล มาสอบถาม แล้วก็ขยายผลไปที่ไทยกรแล้วก็ขยายผลไปที่สิขันทินสิมันจะมันก็จะได้จบ
อืม หรือถ้าฟังคลิปนะก็จะมีตัวละครไม่มีตัวย่อเลยตัวเต็มหมดเลยท่านรัฐมนตรีจะง่ายมากเลย
ในคลิปแอบอัด
บอกหมดเลยนะละเอียดยิบเลย
พูดถึงชื่อตัวกลางอย่างน้อยสามชื่อ
ใช่บอกชื่อเต็มด้วยรู้เลยว่าใครมีตำแหน่งด้วยบางทีก็เอ่ยเป็นตำแหน่งด้วย
ผู้กองถ้าผู้กองเรียกธนดล
คนใกล้ชิด
มา มาเคลียร์มาคุย แล้วก็ขยายผลไปที่ไทยกรขยายผลไปที่บุคคลสามคนที่ถูกเอ่ยชื่อในคลิปหลุดขยายผลไปที่บริษัทสิขันทิน
ปิดแฟ้มได้เลย
ปิดแฟ้มได้เลย ปิดแฟ้มได้เลย ปิดแฟ้มได้เลยอ้าว
มาดูต่อ
ถ้าผู้กองยังงงๆนะถ้าผู้กองยังงงๆนะจะรายงานผู้กองจะช่วยตั้งแฟ้มให้ผู้กองเพิ่ม ผู้กองมันไม่ใช่เฉพาะหมูเถื่อนเดี๋ยวนี้นะ มันมีตีนไก่เถื่อน และมีเนื้อวัวเถื่อน เข้ามาด้วย
เออมันมากกว่าหมูเถื่อน
สรุปนะมีทั้งหมูเถื่อนมีทั้งวัวเถื่อนหมายถึงเนื้อหมูเถื่อนเนื้อวัวเถื่อน เครื่องในหมูเครื่องในวัวเถื่อนแล้วก็มีตีนไก่เถื่อน
ตีนไก่ <laughs> บ้านเราชอบบ้านเราชอบอืม
ด้วยความเคารพ ดูเหมือนว่า ขบวนการมาเฟียที่เล่นทั้งไก่ทั้งหมูทั้งวัวเนี่ยจะเป็นขบวนการที่ใหญ่โตมโหฬารมากกว่าขบวนการของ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 อดีตรัฐมนตรีปอปา and and the gang รัฐมนตรีปอปา and the gang ก็เล่นอาจจะเล่นเฉพาะหมู แต่มาเฟียกลุ่มนี้ที่เราจะกระชากหน้ากากจะช่วยตั้งแฟ้มให้ผู้กอง
เล่นใหญ่กว่า
เล่นทั้ง เนื้อหมูเนื้อวัวแล้วก็ตีนไก่ โอเค keyword นะก็คือเฮียกอไก่
อืม
แต่เฮียกอไก่ ผาดโผนในยุทธจักรได้มันต้องมีลมใต้ปีก
ที่แข็งแรงและแข็งแกร่ง
ใครเป็นลมใต้ปีกของเฮียกอไก่ ดูด้านบน ของข้อมูลที่เรานำเสนอบนจอ ซ้ายมือด้านบน
เสียต่อ
เสียตอตอนไหน
ก็ตอนนั้นแหละ
ขวามือด้านบนบิ๊กจอ
ก็จอนั้นแหละ
เสียตอ และบิ๊กจอ เป็นลมใต้ปีก
อัน
ทำให้เฮียกอไก่พังงาดทำตัวเป็นมาเฟีย ไก่หมูวัวเถื่อนๆได้ โอเค แต่ขณะเดียวกันก็จะต้องมีมือมีไม้มีข้าราชการคนสำคัญอยู่สองคนที่ทำหน้าที่เป็นมือเป็นไม้เป็นมือเป็นตีนให้กับเฮียกอไก่ คนหนึ่งนั้นชื่อย่อ สอเสือชอช้าง อีกคนหนึ่งชื่อย่อสอเสือกอไก่
อ่ะ
ตั้งแฟ้มให้ผู้กองแล้วนะผู้กองตัวละครเหล่านี้ตัวละครเหล่านี้อยู่ใกล้ใกล้
รู้หมดแหละ
อยู่ใกล้ตัวผู้กองเหลือเกิน
ใกล้มากเลยหายใจลดกันได้ด้วย
ผู้กองบอกว่า ก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะปิดคดีหมูเถื่อนจะจับตัวใหญ่จะกระชากหน้ากากนักการเมืองที่อยู่เบื้องหลัง วันนี้วันที่สี่ ไปถึงไหนแล้วครับผู้กอง ถ้ามีปัญหา ผู้กองงานยุ่ง จะช่วยย่นย่อจะช่วยตั้งแฟ้มให้ผู้กองทั้งหมดนี้เราก็ตั้งแฟ้มให้ตั้งเยอะแยะ เอาละครับ ไปดู บิ๊กจอลมใต้ปีกเป็นใครดูภาพดังต่อไปนี้ครับ
ลมใต้ปีกของเฮียกอไก่คนนี้ก็คือนั่นแหละ
นั่นแหละ ตรงกลาง
นั่นแหละคนกลางนั่นแหละ
ตรงกลางกางเกงสีกากีนั่นแหละ
พอ
เฮียกอไก่ก็คนผูกไทสีฟ้านั่นแหละ
อืม